รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้ก็บอกว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปใกล้โทสะโกรธนี่
ขนาดนาคมีนิดเดียวใช่ไหม เจ้าภาพอ่ะ อัธยาศัย ไปเดินดีกว่า
ผู้เชิญนี้เป็นสุภาพสตรีที่ใจบุญใจดี แล้วก็ถวายความเคารพอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งหมดตรง กับแยกย้ายกับออกจากแทนจาก ทหารบกกองทัพบกนะครับไม่ได้ก็เป็นการไม่บังควร ประการที่สี่นติราชภัตโต พระเจ้าแผ่นดินอายุครบหรือเปล่าถ้าหากว่าสิบเก้า พุทธเจ้าให้บทบุญราศี กับการบรรพชาอุปสมบทอันเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านท่านผู้ว่าได้เขายังที่ รองรับเรียบร้อยแล้วกับผมจะได้ขอประทานอนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญ ท่าน ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ อายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ตติสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทัง
จากนั้นขอประทานอนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ จากนั้นท่านประธานท่านผู้ว่าจะได้ เชิญประคองผ้าไตรนะครับ
พระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรม ปทา
ญาตท่านผู้ว่าสองก็ท่านพลเรือเอก จิตตันประภาพลตรีชาตรีแสงทอง ศรีกรมท่านพันเรือ
แปดสิบเอ็ดครับ
และคณะ ต่อด้วยคุณมัทุรส คุณสมเกียรติธีรกุลเจริญ คุณปวี แตรวิจิตรศิลป์คุณปวีแตรวิจิตรศิลป์ คุณปวีแตรวิจิตรศิลป์ครับ
กยานัง
ปฏิปากรชัย
ตังสุมังคลังสุ
สุวีวิทย์ คุณพักกีฬาเลิศทวีวิทย์
ปะทะนิ นิกัตวาน มณิโช ติระโสยะถา
ท่านก็จะได้นำความกราบบังคมทูลด้วยท่านผู้ว่า
ขอกล้องนี้นะ
ราชการผู้ใหญ่ต้องขอบพระคุณด้วยสักไเพราะว่ากินเยอะก็อย่างนี้ลอตเตอรี่คนขายนี่ไม่